การส่งข้อความ Opt-in จะเป็นการส่งข้อความเชิญชวนให้ลูกค้ากดเปิดรับข้อความ บรอดแคสต์ ก่อนที่ระบบจะบรอดแคสต์ไป ถ้าลูกค้ายังไม่กดเปิดรับข้อความบรอดแคสต์ ระบบจะไม่สามารถบรอดแคสต์ไปหาลูกค้าได้ ซึ่งขั้นตอนการส่งข้อความ Opt-in เราสามารถกดที่ปุ่มส่งข้อความ Opt-in ตรงนี้ได้เลย ระบบจะพามาที่หน้า Inbox ให้เรากดเลือกลูกค้าหนึ่งคน เมื่อเรากดเข้าไปแล้ว ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีปุ่มไอคอน บรอดแคสต์ ให้เรากดตรงนี้ แล้วเราสามารถเลือกรูปภาพตรงนี้ใส่ได้ และสามารถใส่ข้อความเชิญชวนให้ลูกค้ากดรับข้อความได้ เมื่อเราใส่รูปภาพและข้อความตรงนี้ ตรงนี้ข้อความตรงนี้จะแนะนำให้ใส่ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษร เมื่อเราใส่ข้อความตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีรอบการส่งข้อความ ซึ่งจะมีให้เลือกว่าเป็นรอบทุกวัน ทุกอาทิตย์ หรือทุกเดือน ตรงนี้เราสามารถเลือกรอบการส่งข้อความได้ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดส่งข้อความตรงนี้ได้เลย เมื่อส่งข้อความตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งข้อความไปหาลูกค้า ลูกค้าจะเห็นข้อความแบบที่มีปุ่มกดรับข้อความ ซึ่งถ้าลูกค้ากดรับข้อความบรอดแคสต์เรียบร้อยแล้ว จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมา ตรงนี้แสดงว่าลูกค้าเขากดรับข้อความเราเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าสมมติว่าลูกค้ากดรับข้อความเราเรียบร้อยแล้ว ตรงกรอบรูปโปรไฟล์ของลูกค้าตรงเนี้ยจะเป็นสีฟ้า ซึ่งแปลว่าระบบจะสามารถส่งข้อความบรอดแคสต์กลับไปหาลูกค้าได้